สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากินยากันนะคะ มาดูนะคะน้องพลอยจะกินแล้วค่ะ โอ้โหค่ะ
น้ำค่ะ
โอ้ย เนี่ย very good ค่ะ ไม่ต้องเตรียมยาฉีดแล้วค่ะเด็กน้อยกินยาได้อะค่ะ มาดูนะคะ
หนูกินเอง
โอ้โห
พ่อหนูจะกินเอง เดี๋ยวพ่อจับเยอะ
วันนี้เราจะมากินยาต้านไวรัสกันนะคะ เด็กน้อยเป็นโรคอะไรคะ
โควิด
ถึงโควิดค่ะ ต้องกินยาอะไรคะ
ยาเม็ด
โอเคค่ะ อือหือโอ้
อืม กินแค่นี้คืนนี้จะหมดไหม
อ่าให้พ่อป้อนค่ะ เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะมันจะตกตะกอนแล้วมันจะไม่หายนะคะ
อันนี้มา
ต้องกินให้หมดค่ะ อย่าเพียงกินน้ำเยอะค่ะ อ่ะใครดูนะคะ
อืม
อ้าม
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เปรี้ยว
มาเลยค่ะไอ้อ้ามอย่าเพิ่ง
ยังไม่ได้กินน้ำเลยเลยเล่น
กินน้ำเยอะแล้วค่ะ
ยังไม่ได้กินให้ดูดฟอง
โอ้ย